สวยพี่สวยอย่า
จะซื้ออะไรดีเก็บตังค์ซื้ออะไรรู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายชีวิต skin มัน skin มันก็ดีแต่อยากได้ท่ามากกว่าท่าเอาไว้ก่อน ซื้อท่า
บิโนโม่ พาร์ทเนอร์การซื้อขาย
โอ้ใครถ้าถ้ามี skill นั่งนะดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห
motion นั่ง ตายอีกแล้ว ไอตัวตู้เพลงไอ้เหี้ย
ฮะ
ตัวตู้เพลง
อีกแก้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูได้กูแค่ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าใช่หรอ
งานไงมีดมาแต่ใกล้ๆกันเลย
กู เพราะว่ากูว่าน่าจะน่าจะใช่แล้วนะ เออ
ไอ้ยอินทัศน์อินทัศน์มานี่มานี่มานี่เอ้า เดินตรงมาตรงตรงมาสีแดงแดงสีแดงแดงมานี่สีแดงแดงอินทัศน์ แดงแดงนะแดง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 เองจะเห็น
รู้แล้ว
ฝั่งโน้น
รูอ่ะ
ทางไหนวะ
เออแดงแดงเนี่ยที่มันเป็นตู้แดงแดงเนี่ยฝั่งตรงข้างหน้าเองเลยเนี่ย
เออ
เดินมาเดินมาเดินมา
แค่นะ
เออเข้าในรูมาเออ
เกิน
<laughs> อุ้ยตกใจหมด
เฮ้ย Dark Shadow
เอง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 มีปืนเหรอ
ไม่มีปืนอยู่ข้างนอกเลย
อ๋ อ
Is all power the dark side
มีดก็อยู่ข้างนอกเหมือนกัน
This is of the dark
เกินป้าย
power of the dark อ้าวไฟดับ
ไม่มีใครครับ
บอกเลยมาทีนี่ Dark Shadow เลยอะ
<laughs> Dark Shadow
ปอม
แต่ว่ามุดออกไม่ทันเลยอะ
อืม
เพลงยังไม่ดับแปลว่าไอตัวเปิดเพลงอะเป็น
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ฮะ ลงไปได้ยังไงอ่ะ
ก่อนเป็นเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่กูมาเก็บเหรียญ
อ๋อ
ไม่ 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 Power of the
อืมทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็น กูไม่ได้เป็น
ไปเดี๋ยว
บอกแล้ว
เออ
เหลือแต่หู ไม่เก็บเหรียญดูเหรียญ สี่สิบไงก็นั่นสี่สิบ เนี่ยตัวเปิดเพลงกูบอกเลยไงเออตัวเปิดเพลง
ทำไมอ่ะ
เนี่ยหกร้อย Robux เนี่ย ก็ตั้งหกร้อย
โอ้ร้อยห้าสิบบาทได้หกร้อย Robux เลยเหรอ
Robux Robux
Robux เหรอ Robux
เออ
เออ น่าเติมแฮะ เอ้า
จบแล้วเหรอ
ออก
ทางไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีไออะไรอ่ะ
เล่นในนี่ไงเกมมาแล้วมันก็ไอ้ให้ของมา
อ่าฮะ มันก็จะจบ ใช่
เล่นจนจุดตีไงหลายเกมจัดไงแต่ก่อนอ่ะ
เล่นจน
ใครเป็น
อันนี้กูก็ไม่รู้แต่ที่รู้กูแอบแล้วเพราะกูจะเปลี่ยนเพลงอยู่
เอ๊ะเอ๊ะใครอะใครอยู่ตรงนี้เนี่ยใครอะ
ไม่มีใครเห็นกูหรอกบอกเลย
นี่ไงด่านนี้ ด่านนี้ไงใช่ปะวะไม่ใช่ดีกว่า เราก็ไปอีกด่าน
อินทัศน์
อะไร
เอ็งเดินผ่านเราอ่ะ
กูจะเดินผ่านมึงกูจะหา
หาแล้วไม่เจอเหรอ
เอ๊ะ
เจอเหรอ
เนี่ย เนี่ย เห็นแล้วก็เจอ
เออ ไม่น่าบอกเลย
ที่
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว
เกินไป หรือเปล่าวิธีที่แอบที่เนียนที่สุดต้องทำไง ยืนอยู่นิ่งๆเว้ย
This is
ยืนอยู่ตรงจุดเกิดเลยอะ
our
ยืนนิ่งๆเลย
the dark side
แล้วมันจะไม่มีใครเห็นมึง
Is power ว่าไม่ใช่ละ ลูกบล็อกแน่เลย
บอกแล้ว ใครมาหากูเนี่ย
ไปเก็บเหรียญ ไม่ใช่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 อีกตัวนึงอีกตัวนึง
อ้าว เกิน
ตัวที่มันใส่หน้ากากมันจะมีไฟติดอยู่ด้วย
นี่ไงกูโดนแล้วเนี่ย
เออ
เพื่อนบอก
แม่ง
เอากูแอบที่มันไม่มีใครมาเลยเว้ย แล้วมันก็เดินมาแบบชิวๆเลยเว้ยแล้วก็เดินลงมาฆ่ากู
โอ้โห
ชัดปะว่าเพื่อนบอก ไม่ชัดเลย
มันอยู่ไหนอะ
สัน
ผมอยู่ด้านนอก
เชื่อกูนะเว้ย ไปไล่ยิงเลยเว้ย
ไอ้ซันซันซัน
เพราะมันเพื่อนบอก
ซันซัน
ว่า
มันกำลังไปหา
ใช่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 มันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนเพื่อนล่อมาแล้วเพื่อนล่อมาแล้วเพื่อนล่อมาแล้วซันเตรียมตัว
มันปามีดได้เว้ย รออะไรอ่ะเพื่อนมันก็บอกเหมือนกันนะมันลุมขึ้นเลย
เออ
ระวังนะ
โง่โง่โง
ไม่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 อันนี้ไม่ใช่เพื่อนมันนี่ไม่ใช่เพื่อนมันไอ้ตอนเมื่อกี้ไม่เห็น
่
ปามีดใส่
ไม่โคตรชั่วเลย
ปามีดใส่
<laughs> ก็ว่าเกรียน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 ฝีปาก
มาแล้ว ติง โอเค
โอเค
ด่านอะไรอ่ะ
เสื้อผ้า นี่
เฮ้ยซันใช่เปล่า
<laughs>
ยิ้มอย่างนี้กูว่าใช่กูไปละ อันกูรู้นะว่ามึงใช่อ่ะ มึงยิ้มอย่างเงี้ย มันไม่ปลอดภัย ระวังนะครับมีบุคคลเนียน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 
ถ้าเราใช่เราฆ่าเองก่อนคนแรกเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยแคทอยู่
มึงกันแหละ มึงกันแหละ
ตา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 ทำเป็นพูด
เขียนแบบด่วนแคทให้ฟังอีก
จริงเปล่า
อันนี้อีโมชั่น
เราเจอไก่เขียวเนี่ยเราอยู่กับไอ้เขียวไอ้เขียวเลี้ยงแคทมันก็ไปแล้ว
ใช่เปล่า
เอาแล้วแต่เองเป็นเหรออินทัศ ไปร้านเรางี้เป็นแน่เลย <laughs> ต้องลุ้นแล้วว่าใครเป็น ใครเป็นวะเงียบกันทำไมเนี่ย <laughs> อย่างเงียบสิ ก่อนตายยังก่อน
ยังแอบอยู่
อินทัศน์อ่ะ
เวลาหมด
จริงเหรอ
เออน่าจะใช่นะเวลาน่าจะ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยู่ดีกูตายเลย กูต่อเวลาแป๊บเดียวกูตายเลยวันนี้
อินทัศน์มาดูเราดิ อย่างฮาบอกเลยไม่มีใครหาเราเจอแน่นอน ไม่ขอโทษไข่ตุนขอโทษไข่ตุน
นี่ก็เปิดไมค์ มันก็เนียนเกิน
บอกแล้วเราไม่ได้เป็น
นี่อีกคนหนึ่งเนียนยิ่งกว่าแม่งแอบบนประตู
ใครวะ
ไอ้นี่ก็เนียนเหลือเกินวิ่งไปเรื่อยเลย
อ่ะแอบบนประตู แต่ไม่เอาเอาไว้ดู
ไอ้นี่ก็เนียนเหลือเกินแอบตรงช่องลม อืม
ก้อนแอบตรงไหนอะ
หาอยู่
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเฮ้ย ซันนั่นไงชัด ชัดเลย ชัดเลย กูว่าแล้ว
พี่ซันอยู่ไหนอะ
ไม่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 ต้องรู้หรอกชนะแล้วแหละ
เฮ้ย
นี่ไงห้องเดิมอ่ะก่อนเองเดินผ่านเราอ่ะ
ฮะ
ห้องเนี้ย
ไม่เวลาเวลาน้อยไปเหี้ยกูเดินกูเดินตามล่าตัวเปิดเพลงไง
กูกำลังไอ้นี่อยู่เติมชั่วโมงกลับเข้ามาตายแล้ว
เติมชั่วโมงอ่ะ
เราว่าแล้วก่อนเป็นจริงๆดู
เล่นยังยังไม่เคย
เอ้ยเคยเล่นแวมไพร์ยังแวมไพร์อ่ะ
อันไหนวะ
ที่มันจะที่แบบว่าจะเล่นเป็นเราจะได้เป็นแวมไพร์อ่ะ
อย่างอะไร
เป็นแวมไพร์แล้วให้คนเอาชีวิตรอดอ่ะ
ยังไม่ใช่ละ
เคยเล่นมะ
ก็ไม่ใช่ละ
ก่อน
ไม่เคยอ่ะไม่เคย
มันแบบไงดีวะ มันแบบว่ามันจะเป็นสีดำๆแล้วเราก็ไม่สามารถ
ตันเย็ดแม่กูว่าแล้ว ทางตันน่ะกูหนีไม่ได้อ่ะ ทางตันน่ะ
ตอนนี้กูแนบเนียนละ โคตรเนียนอะ
ดี
โอ้มึงอะโชคดีไอ้เหี้ยไอ้เต้าหู้มึงโชคดีอ่ะเกิดเกิดห่างไอ้ไอ้ไอ้ซันอ่ะไอ้เหี้ยกูเกิดมากูเจอหน้าแม่งเลย
ดี
บล็อกบล็อกทางบล็อกทาง
จังหวะนี้ครับ
ไปเล่นหลังหลังพวกนายนี่เสร็จอะ
เนี่ยโปรเจกต์ S Zombie เนี่ยเดี๋ยวเล่นอันนี้กันเดี๋ยวพาเล่น
ฮะอันไหนอันไหน
ไอ้ที่มันยิงซอมบี้แล้วคือแบบต้องผ่าน wave ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยไอ้นี่แม่งตามเรามาว่ะใช่แน่เลย
เออแต่
เดี๋ยวบอกว่าใช่ปุ๊บไม่เกินห้านาทีเท่านั้น
ไออินทัศ ไออินทัศไอเจ้านี่
ตาย ตายกูว่ากูได้ยินเสียงมีดแล้วแหละ
ไอเจ้านี่ช่วยด้วย
ตาย
อินทัศเป็นอินทัศเป็นทุกคน
ไอ้เหี้ยตาย ตาย
กูเริ่มมั่วแล้ว
ตาย
เมื่อยบ้านเองอะเล่นลิ้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกมึงจะล่อมาทางกูทำไม
นี่ไงตายหมดเลย
เอ้าอินทัศเป็นอินทัศเป็นอู้อู้อู้
ไอ้เหี้ย กูเป็นคนถือปืนนี่ไงกูเป็นนี่ไงเป็นคนถือปืน
เป็นคนถือปืนนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สันรอดได้ไงวะกูกูกับเขากูตาย
เออ ไอ้สัตว์นี่มันโคตรเกลียดเลย
เขียนปืน
ว่าแล้วแม่งวิ่งตามเรามารู้เลยอ่ะ
อืมเนียน ยัก
กูกะถือปืนจะไปเนียนด้วยหน่อยเนียนหาคนยิง
ก่อนตายว่าก่อน
ไอ้เหี้ยที่ไม่
ตายดิโหโดนปาดคอ double kill เลย
สรุปใครเป็น
เนี่ย ไอตัวที่มันใส่เหมือนนี่เรียบร้อยโอเค ออกออกออก ตามมาตามมาตาม
คนถือปืนตายเลยกู
ตามตามมาตามเดี๋ยวตามกูมานะ
เรานึกว่าอินทัศเป็น แม่งวิ่งตามเรามา
เดี๋ยวตามกูมานะกัน
ฮะ
เดี๋ยวตามกูมาเดี๋ยวตามกูมา
โอเคโอเคอินทัศเองตามเรามาเอ้ยไม่ใช่ตามตาม